สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie เก้าสิบสี่ Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ Oracle นะคะ คืนนี้จะมาทำ random นะคะ ใน topic ที่ว่าความรู้สึกของเขานะคะ ในช่วงโควิดเนี่ยที่ไม่ได้เจอกันเนี่ยเขารู้สึกกับคุณยังไง มีความห่วงหากังวลคิดถึง หรืออะไรยังไงบ้างนะคะ มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมนะคะ เดี๋ยวมาเช็คพลังงานนะคะ พลังงานความสัมพันธ์ของคุณกับเขา อธิษฐานเสร็จแล้วนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ ความรู้สึกอาจจะสลับกับฝั่งกันก็ได้เป็นไวเวอร์ซ่านะคะ เขาน่าจะเป็นบุคคลที่อยู่ในธาตุคุณและเขานะคะ เป็นบุคคลที่อยู่ในธาตุไฟนะคะ ก็คือเมษสิงห์ธนู ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ อ่า แต่ถ้าไม่ใช่ธาตุพวกนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเรื่องมันคิดว่าใช่ก็ตามนั้นเลยนะคะ ก็คือตอนนี้เนี่ยคุณกับเขาน่ะ เท่าที่ดูน่ะ เหมือนกับว่าความสัมพันธ์น่ะมันมีการห่างๆกันไปนะคะ ไม่ค่อยได้ติดต่อกัน มีทั้งการรอคอย มีทั้งการเฝ้ามองอยู่ในที่ห่างๆนะคะ มีทั้งแอบหึง แอบคิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งน่าจะมีใครเข้ามาด้วยหรือเปล่านะคะ เนี่ย มีการกังวล แล้วก็กลัว กลัวว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ย มีความกังวลไง ว่ามันจะเหมือนเดิมไหม หลังจากที่ไม่ค่อยได้เจอกัน นะ ความรู้สึกเนี้ยอาจจะเป็นทั้งของคุณแล้วก็ของเขาด้วยก็ได้นะ สี่ สี่ไม้มาหมายถึงความรู้สึกที่เขาเคยมั่นคงกับคุณน่ะนะคะ เขาก็มีการกังวลว่าที่เขามั่นคงกับคุณน่ะ หรือคุณมั่นมั่นคงกับเขาอ่ะทุกวันนี้มันมันได้เปลี่ยนไปแล้วหรือยัง เพราะด้วยสถานการณ์ อะไรต่างๆทำให้ ไม่ได้ค่อยได้พบได้เจอกันนะคะอืม คนนี้เขาคิดว่า ตอนนี้เลยเขาคิดนะ เขาคิดมีการที่ว่า นึกถึงคุณน่ะ นึกถึงคุณ นึกถึงคุณมากๆเลย เขาน่าจะเป็นคนที่ เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้นะคะ คุณก็เป็นคนที่มีความสวยอยู่ในสังคมของคุณน่ะ ดูดีนะ ดูดีมากเลย แล้วก็เป็นอะไรที่มีคนหมายปองเยอะ แล้วช่วงที่ห่างๆกันเนี่ย คุณกลับเป็นอะไรที่โดดเด่น เหมือนกับ เขาเนี่ย แต่ก่อนเนี่ย เขามองคุณว่า เอาจริงนะ เป็นแค่หนึ่งในตัวเลือกของเขาเองอะ่ะ เออ ไม่ได้คิดว่า จะอะไรยังไงสักเท่าไหร่ก็คิดว่าคีปไว้ก่อน อาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขา เพราะตอนนั้นตัวคุณยังไม่มีอะไรโดดเด่นขนาดนี้เลยนะ แล้วด้วยระยะเวลาอะไรที่มันห่างๆไปอ่ะ เอ้า มาดูอีกที เอ้า ทำไมถึงแบบ ได้มีอะไรมากมายถึงขนาดนั้น เขาก็มีการคิดนะ เพราะว่า มันมีการที่คบแล้วเนี่ยความสัมพันธ์มัน มันไม่ได้ไปต่อ แล้วบวกกับมามาช่วงโควิดด้วยก็เลยยิ่งห่างกันไปใหญ่ไง มันทำให้การรอคอยอะไรต่างๆเนี่ย เลยกลายเป็นเหมือนว่า เขาก็ไปเจอคนใหม่ๆช่วงที่ห่างกันนั้นด้วยเนี่ยมันไม่ได้ติดต่อต่อเนื่องกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันมีทั้งความกังวลมีทั้งความไม่มั่นใจ จึงทำให้ตัวคุณอ่ะหยุดหยุดคิดแล้วก็พิจารณาแล้วคุณช่วงที่คุณหยุดน่ะ มันเลยทำให้คุณกลับมารักตัวเอง กลับมารักตัวเองมากขึ้นอ่ะ เออหน้าตาผิวพรรณอะไรคุณก็เปลี่ยนไปจากแต่ก่อนอาจจะไม่ได้ใส่ใจมากมายก็คือวันๆหนึ่งเอาจริงนะ ก็คืออันนี้ไม่ตรงกับทุกคนก็ไม่เป็นไรนะคะบางวันก็คือ นึกถึงเรื่องแต่เขาอะ ถ้าเขาส่งข้อความมาหรืออะไรมาเนี่ยก็จะรู้สึกมีชีวิตชีวาจะรู้สึกสดชื่นแต่ถ้าไม่ส่งอะไรมาหรือเงียบไปเนี่ยก็แบบ อะไรที่คิดอยากจะเป็นความสุขของตัวเองก็หมดอารมณ์ เอาไว้ก่อนขี้เกียจ แบบเออคิดว่าจะไปซื้อน้ำหอมสักขวดนึงไปซื้อเสื้อเลย พอยังไม่มีแมสเซจอะไรมาแบบ หมดอารมณ์แล้วเว้ย จะฉีดไปเพื่อใครวะเนี่ยอืมฉีดเองหรือดมเองเหรออะไรเงี้ยเสื้อผ้าเหรอ จะลดไปทำไมวะเสื้อเก่าก็ใส่ได้ ถ้าอ้วนไปมันก็คงไม่เป็นไรมั้งเพราะมันไม่ได้ไปไหนแล้วนี่ก็อยู่คนเดียวอ่ะจะอ้วนจะผอมก็ช่างมันเถอะอ่ะคุณก็คิดแบบนั้นอืม นั่นคือแต่ก่อนแต่พอพอช่วงโควิดมาอะไรที่มันห่างๆไปอ่ะคุณก็เบื่อที่จะรอคอยแล้วเหมือนก็แบบรอแล้วรอเล่าชะเง้อเมื่อไหร่จะมาเนาะ เออพอโควิดปีที่แล้วมันก็เริ่มดีแล้ว เอ้ยก็ยังไม่เห็นมาเลย พอพอมันเริ่มจะดีอีกหน่อยก็คิดว่าเอ้ยเดี๋ยวก็คงเคลียร์อะไรได้เดี๋ยวก็คงมาอ้าวจนรอบใหม่มาอีกโอ้ยอะไรวะเนี่ยไม่มาสักทีนึงไม่สนใจแล้วเว้ย กลับมารักตัวเองก่อน มารักตัวเองแต่งตัวสวยเหมือนเหมือนก็แบบ คุณเริ่มแบบ โอ้โหขืนเป็นอย่างนี้เราเนี่ยแหละ มันคงไม่บรรเจิดแน่มันจะมีใครมาสนใจเราว่าอะไรอย่างก็ไม่ได้ว่าสนใจว่าจะต้องให้ใครมาชอบหรืออะไรแต่มองตัวเองแล้วแบบ แล้วจะมาโทรมเพื่ออะไรวะก็ในเมื่อ จริงๆเราก็เป็นคนหน้าตาดีป่าวะ ก็แค่แต่งขึ้นมาอีกสักหน่อยดูแลตัวเองสักหน่อยเออหน้าตารูปร่าง แค่นี้มันก็สวยมากมายก่ายกองแล้วอย่างน้อยๆมันก็เป็นความสุขของตัวเองป่ะเออถึงใครจะอะไรยังไงไม่รู้ตัวเองสวยไว้ก่อนมันก็มั่นใจเสื้อผ้าแต่ก่อนเคยมี เดี๋ยวนี้ใส่ไม่ได้ ไม่ใช่ว่าตัวตัวเองเล็กนะคือแต่ก่อนน่ะตัวใหญ่แล้วเสื้อผ้ามันก็ใหญ่ แล้วตัวเองก็ยิ่งไปใหญ่อีก ก็เลยต้องขยายไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดใช่ป่ะ โอ้โห ตายแล้วและอีกหน่อยเมื่อไหร่มันจะใส่ได้ก็เลยมีความรู้สึกว่าเสื้อผ้าเก่าๆอ่ะที่มันยังใหม่ๆไม่ได้ใส่อ่ะเพราะตัวเรา ใหญ่แล้วต้องลดลงคุณกลับมาใส่ได้ไงเพราะคุณ ไง ออกกำลังกายไงมีร่องสิบเอ็ดอะไรเงี้ย คุณก็มีแรงบันดาลใจเออ พอพอหลังจากนั้นนะ คุณก็เริ่มคิดแล้วไง ฉันจะต้องรวยอีกต่างหาก เพราะว่าการจะไปทำสวยหรืออะไรมันต้องใช้เงินใช่ป่ะสิบเหรียญปรากฏ คุณเริ่มมีแรงบันดาลใจไง อยากจะหาเงินทำเงินทำงาน อะไรก็ได้ เดี๋ยวถ้าเราสวยนะ เราจะใช้กฎแรงดึงดูด คนดีๆก็จะเข้ามาหาเรา คนที่ใช่ ใครไม่ใช่ก็แล้วแต่จะมาก็มา ไม่มาก็แล้วไป แต่อย่างน้อยๆถ้ารักตัวเองอ่ะ คนที่ใช่ก็ต้องมา รวมทั้งคนเก่าๆด้วยก็อาจจะมาด้วยก็ได้ อาจจะพ่วงมา แต่ก็คิดว่าอาจจะต้องเขียนบัตรคิวรอสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เออ มันคงจะไม่ง่ายขนาดนั้นมั้ง เออ แหมมาปุ๊บจะได้เจอปั๊บมันคงไม่ใช่แล้วนะ มันได้มีการที่เป็นแบบว่า มีการรอคอย มีการหยุดนิ่งอะไรเนี่ย ทั้งนั้นน่ะ เพราะตัวเขาน่ะ เขาเป็นคนที่ มาดเยอะอะ มาดเยอะแล้วบวกกับว่า ความสัมพันธ์เนี้ย เขาก็ให้การทุ่มเทเหมือนกันนะ แต่ทุ่มเทไง ทุ่มเทอยู่ในเรื่องของตัวเขาเองอะ เขาเป็นคนที่ว่าคิดแต่เรื่องของตัวเอง แล้วก็ทุ่มเทเกี่ยวกับเรื่องของตัวเอง จนบางครั้งคุณก็คิดว่า เอาโอเค ทุ่มเทกับเรื่องของตัวเองแล้วใช่ไหมอ่า ได้ เดี๋ยวฉันก็มาอยู่กับตัวฉันเองบ้าง ฉันจะเป็นคนที่เอาแต่ใจสำหรับตัวฉันเองบ้าง ก็ไม่แปลกนี่ เขาทำได้เราก็ต้องทำได้ คุณก็เริ่มดูดีขึ้น <coughs> ดูดีขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ และ และตอนนี้เนี่ย คุณมีความนิ่งด้วยนะ ตอนนี้ไม่ ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ ไม่น้อยเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนเนี่ยแบบ เคยแอบแบบน้ำตาคลอด้วยอะแบบ เวลาเขาไม่ติดต่อมาหรืออะไรอะ ก็แอบจะติดต่อไปมันก็ไม่เหมาะ แล้วเขาไม่ติดต่อมาก็รอ มีการแอบนอยแอบร้องไห้ด้วย แต่มาตอนนี้คุณไง คุณกลับมาสนใจกับเรื่องตัวเอง แล้วก็ปรับ balance คือคล้ายๆปล่อยวาง ไม่กระวีกระวาด ไม่อะไรละ เอาไปเลย ตามไหนตามนั้นเลย แต่ฉันน่ะ จะต้องทำตัวฉันให้ดีอ่ะ ฉันจะต้องมีความเนี่ย สเต็ง ฉันต้องกลับมารักตัวฉันเอง ให้มีความหนักแน่น ให้มีความมุ่งมั่นในสิ่งที่ฉันจะเป็น อืม พลังงานคุณดุดันมากนะตอนนี้คือฉันจะมุ่งหน้าในสิ่งที่ฉันจะเป็นอย่างเดียวนะ King of Swords ฉันจะลุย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 เพื่ออนาคตของฉัน ฉันไม่สน ถึงเขาจะกลับมาเป็นลูกแมวเชื่องเชื่องหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่น่ะ ก็แล้วยังไงอ่ะ ก็เป็นไปดิ แล้วคุณก็ <coughs> คงค่อยๆพิจารณาดู แต่คือก็คงจะไม่ทุ่มเทหรือให้ความสัมพันธ์ ให้ความสำคัญกับเขาเหมือนแต่ก่อนนี้แหละ ก็ปล่อยตามน้ำเลย มาก็ได้ ไม่มาก็ได้ มาไปก็แค่นั้นน่ะ ไม่มาก็แค่นั้น พอมาเสร็จก็ต้องไง ก็ต้องมานั่งเฝ้าดูความรู้สึกอีก ว่าจะรู้สึกอะไรยังไง รู้สึกเหมือนเดิมไหม และถ้าเขาทำอย่างนี้หมายถึงเขารักเราไหม และทำไมเขาถึงไม่อ่านข้อความไลน์ไปต้องนานแล้ว ไม่อ่าน ไม่อ่านนี่รู้สึกไง เปิดแล้วเฉย หรือเขามีคนอื่นแล้ว โอ๊ย ไม่คิดแล้ว อืม คุณก็ได้ทำการ กลับมารักตัวเอง ใช้กฎได้ถูกต้องอ่ะ ถูกต้องด้วย แล้วก็เห็นผลอีกต่างหาก มันเป็นอะไรที่พัฒนาจนกระทั่งถึง จุดแปดไม้ คุณน่าจะประสบความสำเร็จในงานที่คุณทำอ่ะ อาจจะเป็นฟรีแลนซ์อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ที่คุณ ค้นพบในช่วงที่ว่า เขาเนี่ยแหละที่ห่างจนทำให้คุณดูแบบเวิ้งว้าง แล้วมันไม่มีอะไร วันๆก็อาจจะต้องนั่งเฝ้ารอเขาหรือว่า มันก็มีอย่างอื่นทำแหละ แต่จิตใจไปภาวะพะวงกับเขาไง มันเลยแบบทำไปทำมามัน มันเริ่มเบื่อแล้วกว่าจะหมดไปแต่ละวันเนี่ยมันดูแล้วมันไร้ค่า ก็เลยแบบเปลี่ยนหันเหไปทำอะไรที่คุณชอบ จนมันเป็นที่ประสบความสำเร็จนี่ไง ไม่ว่าจะเป็น Eight of Cups หรือ Eight of Pentacles เนี่ย มันก็หมายถึงว่าที่มาชนกันเนี่ยก็คือ Eight of Cups เนี่ยตัวคุณมี passion กับสิ่งนั้น แล้วคุณก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจกับเรื่องความสัมพันธ์ทักเท่าไหร่ แต่มาสนใจ Eight of Pentacles ก็คือหนึ่งเหรียญ ความเป็นโชคเป็นลาภเป็นอะไรที่เป็นพรสวรรค์ของคุณอะเออ นั่นนะ จนทำให้คุณเป็นนี่ไง Queen of Swords จากผู้หญิงที่แบบ คอยรอแต่พลังงานเขา แต่ตอนนี้คุณเป็นอะไรที่สามารถยืนหยัดได้ตัวด้วยตัวเองอะอย่างมั่นคงแล้วก็ทรนงด้วย เออ เดี๋ยวมาดูเขา แล้วเขาอะ ช่วงที่เขาไม่ได้ติดต่อคุณอะ ช่วงโควิดอะที่ห่างๆไปอะฝั่งเขาเป็นไงบ้าง ฝั่งเขาเอ้ยเปลี่ยนสำรับดีกว่า ฝั่งเขาต้องใช้อีกสำรับหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะคะ นี่เลย ฝั่งเขาก็ไงตะบี้ตะบันทำงานเลย มี passion ทำงานเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์รูปร่างหน้าตาดี เป็นที่ต้องการของตลาด เขาคิดว่ายังไงคุณก็ต้องรอคอยเขาคนเดียว only one ไม่ว่าจะยังไงก็คงต้องรอคอย เพราะว่าเป็นอะไรที่ถูกอกถูกใจคุณ พลังงานรับรู้ว่าเป็นอย่างนั้น พลังงานแห่ง Chariot อาจจะแบบ ฟิตหุ่นดูดี ไปไหนไปไหนมีคนชอบ อาจจะเป็นคนที่ไงอะ มีเสน่ห์มากๆ เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะ ใครเห็นใครก็ชอบ ก็เลยคิดว่า เหนือไง เออ เขาอยู่ที่บ้านนะ เขาอยู่ที่บ้าน อาจจะทำงานอยู่ที่บ้าน work from home เนี่ย อยู่ที่บ้านอย่างมีความสุขเลย ไม่ได้รู้สึกรู้สาเลย เพราะอีกฝั่งหนึ่งแต่ก่อนเนี่ยคุณอะ เออ จะอะไรยังไง จะคิดถึง จะอะไร มีความห่วงหาเขา หรืออะไร เขาเปล่าเลย อยู่กับบ้านเฉยๆ พยายามจะสร้างสรรค์เสน่ห์ให้ตัวเองอีกซะด้วย คิดแต่เรื่องตัวเองอะ เออ คิดถึงแต่การที่จะไปข้างหน้า การที่เป็นเดอะซันชีวิตจะต้องสดใสสวยงาม ชีวิตจะต้องบรรเจิด ชีวิตจะต้องรุ่งเรือง แต่เพียงผู้เดียว อะไรประมาณนี้ การตัดสินใจของเขาอ่ะ มันช่างถูกต้องในทุกๆอย่าง ทุกอย่างที่เขาคิด ทุกอย่างที่เขาทำ คืออาจจะพูดไม่ชัดนะ เพราะฉีดยาชา ทุกอย่างที่เขาทำอ่ะ มันอ่า ออกมาจากหัวสมอง อันแสนปราดเปรื่องแล้ว เพราะฉะนั้นมันจะต้องถูกต้อง คุณน่ะ ถึงคุณจะสวยยังไง เดี๋ยวคุณก็ต้องยอม ยอมที่จะให้เขาได้ control ความสัมพันธ์นี้ และคุณก็คงจะยอมไม่ได้ที่จะให้เขาละทิ้งคุณออกไปโดยที่ว่าคุณน่ะ มันเป็นอะไรที่ไม่สนใจเขา ไม่เหลียวแลเขาหรืออะไร คุณจะต้องเป็นอะไรที่รอเขา และคุณจะต้องคอยตามเขา หมายถึง คอยตามความรู้สึกเขา แคร์เขามากๆ อย่างนี้ แต่ความสัมพันธ์เนี้ยเขารู้อยู่แล้วว่าคุณกับเขาว่ามันแตกต่างกันมาก ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติศาสนานะคะ วัฒนธรรมมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว การได้มาเจอกันอ่ะ มันเป็นพรหมลิขิตที่ให้ได้มาเจอกัน แต่พอมาเจอกันเสร็จ มันก็มีทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีอะไรเข้ามาเนี่ย พยายามจะไม่พูดคำว่าไม่ดีนะ มีทั้งเรื่องดีและเรื่องที่ เอ่อ อย่างอื่นอีกมากมายที่ตามเข้ามานะคะ ก็พยายามปรับ balance นะคะ ให้มันจูนกันให้ดี เพราะคล้ายๆความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะเข้ามา เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ด้วย ตอนที่เจอกันน่ะ คุณกับเขาอาจจะไปเจอในในที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ ณ ที่ใดที่หนึ่ง แล้วก็มีคนใดคนหนึ่งเนี่ยแหละ ได้อธิษฐานขอ ขอให้เจอคนที่ดีคนที่ใช่ เข้ามาเป็นคู่นะคะ มีการร้องเรียกขอ เขาเป็นคนที่ ที่คิดอยู่เสมอว่า ตอนเนี้ยเขาคิดอยู่เสมอว่า การที่อยู่ห่างไกลกันหรืออะไรเนี่ย แต่เขามีการแอบส่องคุณนะ ตอนนี้เนี่ยพลังงานเขาอะ พลังงานอีโก้เขาอะได้ลดลงแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ย ลดลงมาเป็นเหลือแค่ Magician เนี่ย เพราะว่าด้วยพลังงานของคุณเองอะมันไปส่งถึงเขาอะ The World นี่คือความเป็นที่สุดแล้วนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันคือ perfect มากๆอะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน การศึกษา หน้าที่ หน้าตารูปร่าง ฐานะความเป็นอยู่ ควบไปหมดเลย และ เขาก็รู้ด้วยว่าตอนนี้เนี่ยตัวคุณอะคือเขาไปแอบส่องคุณเนี่ย คุณมีความชัดเจนมากขึ้นแต่ก่อน แล้วก็ยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง เป็นคนที่ว่า ไม่ต้องคอยเอาความรู้สึกของตัวเองไปผูกกับใครแล้ว แม้กระทั่งตัวเขาเองนั่นก็เถอะ เพราะเขาไม่ได้รับรู้พลังงานที่ว่า เขาอะ มีความสำคัญกับคุณเหมือนกับแต่ก่อนแล้ว มันก็เลยทำให้เขาอะ บางครั้งเนี่ยมันรับรู้ได้ว่าพลังงานเนี้ย มันเริ่มจะอ่อนเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์ ไม่ได้มีความสำคัญกับคุณเหมือนเช่นแต่ก่อนนั้นแล้ว เพราะแต่ก่อนมันจะรู้สึกหัวใจพองโต รู้สึกหัวใจฟู รู้สึกองอาจ รู้สึกแบบห้าวหาญเกรี้ยวกราดอะไรเงี้ย เพราะไงถือความสัมพันธ์ที่เหนือกว่า แต่เขากลับ มีความรู้สึกผูกพันห่วงหาเสน่หา ถอนไม่ได้นะคะ จากความสัมพันธ์เนี้ย ตัดก็ตัดไม่ขาด เพราะพยายามจะตัดความสัมพันธ์เนี้ยหลายครั้งแล้วก็ยังตัดไม่ได้ เพราะตัวเขารู้ว่ามันค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคอะไรหลายๆอย่างด้วยเรื่องระยะทางหรือตัวเขาเองด้วยก็ใช่ เพราะเขาเป็นคนที่ไม่มีความมั่นคงในความรู้สึกทั้งๆที่ตัวเองก็รู้สึกแหละ แต่ด้วยอีโก้มันเยอะไง เขาพยายามที่จะ ไม่ไปต่อกับความสัมพันธ์เนี้ย ไม่ไปต่อ แต่พอช่วงหลังจากที่เกิดโควิดอะไรต่างๆมาเนี่ย เขาพยายามปิดซ่อนความรู้สึกเขาอะ หลายต่อหลายครั้งอะจนกระทั่งว่าเขารู้ตัวเองว่าตัวเองอะกำลังโกหกตัวเองอยู่ ว่าตอนเนี้ย โกหก แม้กระทั่งเออโอเคโกหกกับคุณได้ แต่ไม่สามารถจะโกหกกับตัวเองได้ พยายามวิ่งหนีความรู้สึกตัวเอง วิ่งไปวิ่งมาไปไงชนกำแพง หันกลับมาดาบทิ่มตัวเอง ไม่ใช่ ก็คือโกหกความรู้สึกตัวเองเสร็จแล้วก็เหนื่อยเองเจ็บเอง รู้ด้วยว่าถ้าคราวเนี้ยถ้ามาเนี่ยอาจจะต้องมาขอความสัมพันธ์ หรือว่าอาจจะต้องมาเป็นคนที่ ยื่นสัมพันธไมตรีใหม่ให้กับคุณมาขอโอกาสเงี้ย และเขาจะต้อง ทำความสำเร็จในด้านการงานเขาให้ได้ด้วย ก่อนที่จะมาถ้ามาแล้วยังอ่อนกว่าคุณเนี่ยพลังงานเขารู้สึกตอนนี้เนี่ย power หรืออะไรต่างๆของเขาอะน่าจะอ่อนกว่าคุณแล้วนะจากที่แต่ก่อนเนี่ยคุณต้องคอยตามเขาหรือ อะถ้ามองในด้านการงาน คุณอาจจะไม่มีความมั่นคงเท่ากับเขา แต่เขากลับมีความมั่นคงมากกว่า แต่ตอนนี้คุณอาจจะทำอะไรของคุณที่มันเป็นไปดัง ในอดีตที่คุณฝังหวังใจไว้ว่าจะทำให้ได้ทำไม่ได้แล้วกลับมาทำได้อีก แล้วทีนี้มันเกิด เกิดผลที่สำลิดอ่ะแล้วมันถ้ามองในด้านเกี่ยวกับ การเงินที่เข้ามา มันทำให้คุณอ่ะมีมากกว่าเขาแล้วมั่นคงกว่าเขาซะอีกในตอนนี้นะคะ เป็นแบบนั้นอืม นี่ไงพลังงานของคนเก่าๆก็จะกลับมาหาคุณ เขาช่วงที่เขาห่างไปเนี่ยเขารู้อะไรหลายๆอย่าง จะกลับมาจากที่ตอนนั้นเขาได้เดินออกไปแล้ว ตอนนี้คือเขาจะกลับเข้ามา กลับเข้ามาหาคุณอีกอ่ะ เพราะเขารู้สึก ทรมานหัวใจมากๆ ที่ว่าไม่ได้พูดไม่ได้คุย แล้วก็มีการห่วงหาอาทร แอบส่องแอบมองทุกวัน ถ้าไม่ได้ส่องไม่ได้มองนี่รู้สึกชีวิตเหมือนขาดอะไรไป ชีวิตมันช่างไม่มีความสุข ความรู้สึกเนี้ยมันเกิดแบบปุบปับฉับพลัน รู้สึกนอย รู้สึกพลนอย รู้สึกไม่มีความสุขอ่ะ ซึ่งความรู้สึกพวกนี้ตัวคุณเคยได้รับมาก่อน แต่ตอนนี้มันย้อนกลับไปหาเขาแล้วไง อืม เขานึกถึงนะ เขานึกถึงคุณมากเลยนะตอนนี้เนี่ย ความสัมพันธ์ในเดิมๆอ่ะ ไม่ว่าเคยทำอะไร เคยไปกิน ไปเที่ยวไปอะไรกัน เคยเล่น เคยหยอกล้อทุกคำพูดเขาจำได้หมดนะ และเขาก็ เป็นห่วงคุณมากๆเลย ในสถานการณ์โควิดเช่นเนี้ยนะคะ เป็นห่วงคุณ เพราะในนั้นน่ะมันก็คือความรักความเอื้ออาทรที่เขาอะตระหนักรู้จริงๆอะเขารู้มาตั้งนานแล้วแหละ แต่ความที่ว่า ไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับเหตุผล ไม่ยอมรับสิ่งที่ใจตัวเองเรียกร้อง เพราะอวดทะนงอะคิดว่ามันน่าจะมีใครดีกว่านั้นอีก พยายามตั้งกำแพง ตั้งเกาะใส่เกาะ คุ้มครองจิตใจตัวเอง ทั้งๆที่คุณก็ไม่ได้ไปวอแวร์อะไรกับเขามาก แต่เข้าใจว่าที่เขาทำอย่างเงี้ย เพราะเขาป้องกันความรู้สึกเขาเอง เพราะเมื่อในอดีตเขาอาจจะไปเจอสิ่งที่มัน เป็นอะไรที่ฝังใจ เออ การได้มาเจอคุณอ่ะ เขามีความสุขมากๆ มีความสุข แล้วก็รู้ด้วยว่าถ้ากลับได้ไปเจออีกครั้งนึงเนี่ย มันยิ่งสุขสุดๆเข้าไปใหญ่ เขาเป็นห่วงคุณนะ เขาคุณเป็นโรคภูมิแพ้หรือเป็นโรคกระดูกสันหลังอะไรหรือเปล่าคะ เนี่ยเหมือนกับเขารับรู้นะว่าคุณน่ะไม่สบายหรือคุณมีโรคประจำตัวอะไรประมาณนี้อยู่อ่ะ ถ้าเขามาหาคุณได้เนี่ยเขาจะรีบเลยนะ แต่ก็คือมาเวลามาแล้วทำไง ก็เหมือนกับไม่มีอะไร เออ ก็มาธุระแถวนี้ก็มาแวะหา มาพูดคุยเฉยๆตามภาษาคนรู้จัก ก็ปากเสียไง ปากเสีย อืม ทั้งที่เนี่ยก็รู้สึกว่ามันสับสนใน หัวกระบาลตัวเองนั่นแหละ ชอบเขาแต่ก็ไม่ไม่พูด พูดไปอย่างหนึ่งชอบเขาแต่ไปพูดเหมือนเสมือนเขาไม่มีความสำคัญอย่างเงี้ย เพราะอวดดีไงว่าตัวเองดูดีมีเสน่ห์ใครๆก็ต้องเป็นฝ่ายที่เข้าหา นะคะ เขาจะทำยังไงกับคุณคะ เขาจะ take action ยังไงกับคุณ ถ้าเขามา หรือตอนเนี้ย เนี่ยเขารอคอยทุกวี่ทุกวันนะ ไม้เนี่ย มองมองมองหาเนี่ยจะมาหาให้ได้ ถ้ามีโอกาสนะ ถ้ายังไม่มีโอกาสก็ยังจะต้องคอยส่องคอยมอง อาจจะใช้ account อวตารหรือ account อะไรก็ได้เข้าไปสอดแนมนะ จะบอกให้ เนี่ยมองคุณไง ผู้หญิงที่มีเสน่ห์ ผู้หญิงที่มีความมุ่งมั่น ผู้หญิงที่ใครๆเห็นใครๆก็ชอบ แล้วก็เก่งงาน แล้วก็ ดูดีมีสไตล์ไง แล้วเดี๋ยวนี้ก็คือ ไม่สน ไม่แคร์ อยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุข ซื้อเสื้อผ้าสวยๆ ลายๆใส่นะ เป็นอะไรที่เป็น ซี ทู ก็ได้ เนี่ยมีหมดเลย มงมึง สารพัดจะเอาอะไรอ่ะ กระโปรงกระเป๋าเพียบ อืม อ่าเห็นไหมมันเต็มเต็มเนี่ยมันเป็นคู่กันเขาเขารักนะแต่แบบ ด้วยที่งี่เง่าไง ทำตัวให้เรื่องเยอะทั้งรักทั้งชอบอยากจะมามอบให้แม้กระทั่งเงินทองถ้าทำได้ก็จะซื้อของซื้อของมาฝาก ไม่ว่าจะเป็น อาหารคาวอาหารแห้งเสื้อผ้าผลไม้ อะไรเงี้ยถ้าซื้อได้ก็จะซื้อมาให้แต่จริงๆไม่ต้องก็ได้นะ เนี่ยแถวนี้ก็มี <laughs> แถวบ้านคุณก็มีเออหรือว่ามาถึงแล้วค่อยสั่งกินก็ยังได้ไม่ต้องห่อมาหรอก เนี่ยเขาจะทำไงอีก เขาจะทำความพยายามในความสัมพันธ์ครั้งนี้ อย่างมากๆอย่างหนักหน่วง แม้กระทั่งว่าการตัดสินใจเนี่ยถึงแม้จะลังเลเมื่อในอดีตนะลังเล แต่ตอนนี้เนี่ย เริ่มเป็นห่วงก้างแล้วไง เออห่วงก้างแล้วจะกลับมาเอาก้างเดิม เพราะอยากเป็นครอบครัวด้วยไง อยากเป็นครอบครัวด้วยพอแบบเขาเริ่มเด่นเริ่มนั่นจะกลับเข้ามาหาเขาแต่ก่อน ไม่เห็นได้เห็นสนใจเลยเป็นแค่หนึ่งในตัวเลือก อาจจะเป็นเพราะว่า แรงดึงดูดมันอาจจะยังไม่พอกันก็ได้ไม่ได้ว่าเขาหวังจะมาเอาอะไรจากคุณหรอก ระยะเวลาเนี่ยการคุยหรืออะไรเนี่ยความสัมพันธ์มันยังดึงดูดกันไม่พอไงเออ แล้วพอมันเกิดช่วงโควิดช่วงอะไรด้วยไงมันก็ทำให้ รู้รู้ถึงใจตัวเองมากขึ้นจะเก็บเงินเนี่ย เก็บเงินมาหาเนี่ย ว่า คิดถึงมากมาย ทำงานหนักนะคะเขาทำงานหนักมากๆเพื่ออะไรก็เพื่อความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ยเขาตัดสินใจอย่างแน่นอนแล้วว่าคุณนั่นแหละคือคนที่เขาอะต้องการที่จะมามอบถ้วยปลาย่างเนี่ยให้ให้คนเดียวด้วยไม่ได้ให้ใครนะ เนี่ย ดูกี่ครั้งก็เก็บเงินเก็บทอง มีมากมีน้อยก็จะเก็บแล้วพยายามจะลดหนี้อะไรที่ไม่เกี่ยวข้องที่เป็นภาระก็จะไม่เอาเพราะยิ่งถ้ามีหนี้มันจึงทำให้ไงความสัมพันธ์ยิ่งช้ากันใหญ่ทำอะไรก็ทำยาก ตอนนี้เนี่ย ก็ได้แต่คิดว่า อีกหน่อยจะต้องเปลี่ยนตัวเองแล้ว จะต้องไม่เป็นคนเอาแต่ใจแล้วต้องเป็นคนที่เป็นแบบว่าให้เข้าก็ได้กับคุณคุณอาจจะเป็นคนที่ทันสมัยนะเป็นคนที่คล้ายๆกับว่า คนสมัยใหม่ไม่คิดอะไรเยอะแต่แต่มีความชัดเจนมากมาย เขากำลังคิดหาทางทำอะไรอีกหลายหลายหลายอย่างเกี่ยวกับคุณนะแต่เท่าที่รู้ตอนนี้ เขาเป็นห่วงคุณมากนะเขาก็เป็นห่วงว่าคุณอะฉีดวัคซีนหรือยังหรืออะไรไงไปไหนเนี่ยให้ระวังตัวนะ ถึงคุณจะอยู่ได้ด้วยตัวเองก็เถอะแต่ยังไงก็เถอะเขาก็ยังแอบเป็นห่วงคุณนะคะ นี่คือความรู้สึกของเขานะคะแล้วก็แนวโน้มที่เขาจะ take action กับคุณนะคะ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ไพ่นางฟ้า ไพ่นางฟ้ามาบอกความสัมพันธ์กับคุณจะเป็นเช่นใดในอนาคต ระหว่างคุณกับเขานะคะ Attraction นี่ไง มันจะต้องมีแรงดึงดูดถึงกันและกันอย่างมากๆ Passion คุณและเขาเนี่ยมันรู้สึกถึงกันนั่นแหละ ไม่ใช่แค่เขาคนเดียวหรอกคุณก็ด้วยแหละ จริงๆอ่ะคุณก่อนซะด้วยซ้ำเออ flirt เดี๋ยวมันจะมีช่วงเวลาที่ได้ flirt กันนะคะ ช่วงเวลามาหยอกล้อกัน แต่อาจจะ แรกๆอาจจะเคอะๆเขินๆเนี่ยคือยังไม่กล้า ให้มีการเรียนรู้และการให้อภัยซึ่งกันและกัน มันไม่มีใครที่จะ perfect แต่ก็สามารถที่จะ perfect ได้ โดยการรู้จักการปรับการแก้ไข wedding ตีเป็นสองกรณี ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ อาจจะมีคนใดคนหนึ่งซึ่งเคยแต่งงานมาแล้วก็ได้ หรือ ถึงขั้นที่ว่า จะแต่งงานและไม่ได้แต่ง และอีกกรณีหนึ่งคือเขาคิดถึงคุณไปถึงขั้นนั้น นั่นคือการคบในระยะยาว การที่จะไปต่อ ถ้าเกิดชอบก็มากกว่านั้นคือรัก พอรักเสร็จก็คบไปยาวๆนานๆ ถึงกระทั่งว่ามีโครงการอะไรประมาณนี้นะคะ ที่จะไปต่อกัน <coughs> ช่วงนี้กับคุณเป็นช่วง separation นะ ช่วงที่มันห่างกันด้วยเหตุการณ์สถานการณ์โลกที่มันเป็นอยู่ณขณะนี้นะคะ Let your friend help you ก็ให้เพื่อนช่วยบ้างในความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย มันก็จะช่วยกันได้นะคะ เพราะบางทีเนี่ยเราคิดคนเดียวมันก็ไม่เหมือนกับสองคนใช่ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวให้ตั้งคำถามในใจสามข้อนะ แล้วเดี๋ยวจะเปิดคำเฉลยให้ ตั้งไปเลยนะคะสามข้อ คงตั้งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูข้อที่หนึ่ง ไม่ว่าคุณจะถามอะไรนี่คือคำตอบของคุณนะคะ ข้อที่หนึ่ง Meditation bring answer นะคะ Meditation bring answer ทำสมาธินะ ข้อที่สองนะคะ abundance นะคะ abundance ความอุดมสมบูรณ์ ข้อที่สามนะคะ yes ไม่รู้คุณถามอะไรนะ yes เดี๋ยวทวนนะคะ ข้อที่หนึ่ง meditation bring answer นะคะ ถ้าคุณทำสมาธิคุณจะได้คำตอบนั้น ถ้าคุณปรึกษาหัวใจของคุณเรียกร้องจากสมาธิภายในคุณจะได้คำตอบนั้น abundance ความสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนที่คุณถาม มันจะเกิดความอุดมสมบูรณ์ ความที่มันเป็นไปได้ ความที่มัน ครบถ้วนสมบูรณ์ yes นะคะสำหรับคำตอบที่สาม เดี๋ยวเรามาใช้ไพ่เลิฟนะคะ ในการ clarify ในความสัมพันธ์ของคุณครั้งนี้นะคะ คาสเซ็ต คุณยังใช้คาสเซ็ตกันอีกเหรอคะเนี่ยสมัยนี้เนี่ยมันหมายถึง การบันทึกไม่ว่าจะเป็นเสียงภาพนะคะเออสิ่งของอะไรของคุณก็ได้คุณมีเครื่องกออยู่ปะคะอืม นะแล้วก็อะไรอีก <laughs> Mirror นะคะคุณกับเขาเป็นกระจกส่องซึ่งกันและกันนะคุณเห็นเขาเขาก็เห็นคุณ ไปแอบส่องกันเห็นการกระทำก็คุณเป็นคู่กันไงเออมันเป็นอย่างนั้น Hammer นะมันจะต้องมีการตัดการอะไรสักอย่างหนึ่งในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย มันจะต้องทำงานทำงานให้มันหนักเป็น hammer นะทำงานในความสัมพันธ์นะอย่าเอาไปตีใครนะอืม ก็จบแล้วนะคะสำหรับ topic ในวันนี้ วันนี้ก็อาจจะมามืดซะหน่อยเพราะว่า ปากมันชาปากมันเบี้ยวมันพูดไม่รู้เรื่องลิ้นมันแข็งนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย